ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຢູ່ກັບໂລທີຊ່ອງน้องรจนาล้องชานเนาะทุกคน มาเด้อกินข้าวสวยนำกันเนาะทุกคน ตำมื้อนี้เมนูตำยั่วๆสามแม่ลูกมื้อนี้
โจ๊ะโจ๊ะ
ตำโจะโจะ
เห็นแต่มะเพ็ด
เนี่ย เผ็ดขนาดแม่บางกินแล้วแล้วก็กินยาดีกระเพาะนำ
ปิ้งไก่
กินไก่ทาปลาแดก
ในบ้านนี่เซยาดีกระเพาะรอเท้า
สามแม่ลูกคือเก้าเนาะมื้อนี้เดี๋ยวแปลงกล้องแป๊บ ใบอัน เด็กก็ ผักหืนเนาะ
ผักหืนผักสลัด
มื้อนี้ลองเอาใบบัวบก ผักนอกไงมาลองกับเบิ่งสิเป็นจังไดบ่เคยเอามากับจักเทื่อ
เด้อตำมังหุ่งเด้อ
เผ็ดๆฮ้อนๆเข้ากัน กินแล้วกินยากระเพาะพร้อม
เหมาะกับกระเพาะแม่บางที่สุด <laughs> คือกัน แล้วเรื่องกระเพาะกับเผ็ดนะ
จะ
สามแม่ลูก ยามกินยังไม่สามแม่ลูกยามเฮ็ดเวียกแม่นสามพ่อลูก
แม่บางก็ชอบ <laughs> เรื่องเรียกแม่บางก็ชอบ ชอบแต่เรื่องกิน
ไม่บอกก็รู้สังเกตจากน้ำหนัก
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด เหงื่อไหล
บ่แม่นเข้าฮอนแต่อากาศฮอน
ช่วงนี้อากาศฮ้อนตอนสวยเนาะ
บ่ว่าแต่ตอนสวยตื่นมา
นั่น
8 โมงแล้วเป็นโบ้
ช่วงนี้ฝนบ่ตกเด้
ตากแดดไว้จักหน่อย
มันนี่คิดว่าฝนสิตก
ตกฮอดบ่ฮะ
กูพากูแผ่เรียบร้อยตากเครื่องมาเช้า
คนลาวตกแค่ตกว่า
เนาะ
อยู่ร่วงตกแห้งอ่ะ
เท่าพุ่นแหละเราใส่คนใส่
มาฮอดครัวแล้วก็เสา
บ่ฮู้สิกินเลยอันนี้มีแต่ตอนมะเขือ
ว่าเสียคักๆเลย
นี่มันตำระเบิดบ่แม่นตำมะฮุ่งเด้อ
ตำโจ๊ะโจ๊ะเนี่ย
มีใบผักหืนแล้วก็ ใบผักน่องใหญ่แล้วก็ผักเป เดี๋ยวมาเศร้ารถจินี่
เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ
น้องบอล
มามามา
ไม่ยัง
ทุกละ
อ๋อ มาแม่มากินข้าวไหม
สบายดีเพื่อนไหม
สบายดีกล้องไหมลูกนะ
บอล
ลูกเก็บตีนอยู่
ลูกเจ็บตีน
เออ
ตีน
เป็นหยัง
ตีน
ตั้งกติบ้าน
ตีน ตั้งแต่ที่บ้านนะ
โอ้
ก็ดีนะ
เอาถ้วยมาให้นี่ดู บอล เอาถ้วยมาให้สู้มกนอกนี่ดู
เรื่องไหมลูก มาแม่บลากินนะ บ่กินนะ ลูกบ่กินนะ
กิน
ไปไปเถอะ เอาข้าวพร้อมอ่ะ ขายจังไงอ่ะ
แล้ว
อันนั้นเย็นไหมซาลดกินในเพชรแห้ง
ช่วยไม่ค่อยมาให้
อืมแซ่บ <coughs>
เล่นกลางน้ำเย็นปะ
อืม
เผ็ด บ่เผ็ดก็แซ่บ เผ็ดแห้ง
ลูกเตะสั่งกันสิลูกไปบอกแม่เลย
ไม่จะบอก
ลูกเตะสั่งไปสี่ว่ะ
เออ อืม ตอนลูกมานี่ลูกโดดออก
แม่นบอก
อืม
มกนอน้องบอนลี่เอามาให้สบายดี FC ได้ไหม
สบายดีไหมลูก
สบายดี
จะไปดี
สบายดีครับผม
อ่า กินข้าวเด้อว่าแม่ลูก
กินข้าวได้
กินข้าวนำบอนเด้อ
กินข้าวสวย
บอนมากินข้าวนำแม่ตู้
อืม
มันจะเอาเด้อเอาซีนไก่เนาะ
เอาข้าวมาลูก
ใช่เหรอ
เป็นน้ำมันเพชร เอา มีไซส์อันน้ำสลัด น้ำเย็นเย็น น้ำเย็นเย็นสลัดเด็
เอาข้าวแล้วไหมลูกเอาข้าวไหม
เด้
เออให้ละ
ขาไก่
ขาเดียวนะเอาไว้ตัวเดียวอ้างสิบ่ได้กินซะแล้วเนาะ
ไก่แม่บาง เลี้ยงพอดีกิน
มาแม่มาลามากินนะ
ช่วงนี้ใกล้ง่ายต่อไปก็สิมีแต่เมนูใกล้แล้วบัดนี้
โอ้ยอยากกินน้ำเย็นเด้อ
อืม
อยากกินน้ำเย็นๆเด้เนาะ
นี่มันเผ็ดป่ะ
อืม เข้าใจนะ
ค่อยๆลูก
ค่อยๆ อ้อฮ้อนแห้ง
โอ้หมกหนอเอ็ดสุกใหม่ๆเลยฮ้อน
เป็นจังได๋แซ่บอยู่ว่ะ
ยังบ่ได้ชิมยังบ่ได้เข้าปาก
มงเนาะ
ไอซิดทางใต้เฮ็ดนอตังเอ็ดแนวนี้บ่ไอซิดเฮ็ดแต่เฮือนเนาะ
อืม
สักพัก แซ่บอยู่
มาซิมหมกนอกกันเด้อ
Thank you
อืม หมกนอกอันนี้นะ อืม
ปิ้งไก่ตำบักหุ่งก็สุดยอดเท่านี้แหละ
หมกนอกเด้อแซ่บที่สุดหมกนอกนะผู้ใดต้องการกินหมกนอกมาทางแม่บางเด้อติดต่อมาได้
ทางน้องสาร
ทางร่องสาร
สดๆจาก ไผ่ซุ่ม
เด้อ
อืม
อืม อันนี้มันไปกลับอ่ะลองมันน่าแซ่บนะ
เออ
คือก็กับบ่มัก มันก็เอาลองมากับไม่แซ่บ กับใบผักบัว
เอาไว้คุณก่อนปะ ใช่ไหม เอาต้อนดีไหม
เมื่อจะมาเอาอีกเด้อ ตำบักหุ่งนี่กิน ตอนสวยยังแซ่บ กินตอนคืนบ่แซ่บ
แต่มักยากเวลากลางคืนเด้
ไม่ได้เผ็ดแต่ทำว่าแซ่บนะ
เผ็ดบ่แม่นบ่เผ็ดบ่เผ็ดแห้ง แดงซื่อๆมันเป็นมะเผ็ดแห้งเด้
มันเป็นน้ำมะเผ็ดมะเผ็ดบ่เผ็ด
เลือกมา
บอลมาเอาต้อนมาละ ไว้ ต้อนนะลูกนะบอล ต้อนนะ เอาเข้าอีกไหม นะเข้าให้แม่นะ
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยจังค่ะ
เขาเป็นผู้ชายจริงไหมเนี่ย
อร่อยอันนี้ก็
อร่อยจังค่ะ
น้องมาอยู่เนี่ย
ตำมะฮุ่งเผ็ด ขอเวลาไปแช่น้ำยาดีกระเพาะก่อน
น้องมาอยู่แล้ว
นอน
<laughs> น้องนอนแล้ว
ไก่นี่ยังจะแซ่บที่สุด
ที่
ปลาตู
อืม
มอง
มันมีซีไล่
มันติดกระดูกนะ ใช่
ปีกนี่นะ พอดีมีนั่งแน่ซีนหน่อยนึงอู้
ปีกบ่มัก
ปีกอัน บอนที่ซองใดบอนที่บอนปลายแท้กับบ่ปานเด้
มุกโนฮอนตำบักหุ่งเผ็ด
ออกมาไหมลูก
นั่นเนี่ย อร่อยจริงไหมคะ
อร่อยจริง
คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อบอล
ชื่อบอล ชื่อแท้เด สุสา
ชื่อบอลลี่
ชื่อบอลลี่
ชื่อจริงกับชื่อสุขสาคร
เหมือนไอ้ประตูกระเป๋าบ่ดื้อ บอกมันบ่ดื้อ สุภกร
สุภกรเนาะ ชื่อจริงกับชื่อสุภกร
<coughs> สุภากรน้องเกิดมากับสุขสาคร ใช่ไหม ชื่อผู้หญิงชื่อสุขอันสาคร
เจาะเนี่ยคักเนาะไฟนั้นก็เป็นสีฟ้าคือนั้นก็เป็นสีน้ำส้มเลย
ตัวนี้บ่มีน้ำส้มว่ะ
น้องอยากจะกินอยู่
ตัวนั้นก็ยังเป็นสีเขียว
อันตกสีเขียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆอากาศ
ดี
บ่เห็น
ได้ส่งกองเพิ่นได้
เห็น
เป็นอยู่เดิมค่ะ
ทำไมไม่มีใครบอกเลยนะเนี่ย
พระสุภากร แม่นบอก มันซื้อไอ้บอลมา ก็ง่ายแท้ถ้าเบิ่งลี่ขาดจริงง่าย ตอนเด้อ
ตอน
นะบิตอน ตอนสาม คุณบอลลี่กินข้าวกับอะไร ข้าวกับปลา
มือจับไก่บอกกินข้าวกับปลา ไม่ได้เลย
เรียกปลา
มีทันกลางอะ น้องชื่ออะไร
เพชร
เพชรอ่ะโอ้ย
เพชรค่าใหญ่ บอกน้องมันบ่มีแต่น้ำมัน
แซ่บ
ตักซีนหมูใส่แบบนี้
อืม
บ่มักกับแบบนี้
อืม พอมึงเฮ็ดให้ละแซ่บเสียว
เวลาเป็นของเรา
หืม อะไร
เวลาเป็นของเรา
อะไรเนี่ย
พูดไม่ขอดเลย
พูดไม่ขอบ เธอพูดไม่ขอบ
เวลาเป็นของเรา
ฮะ
เวลาเป็นของเรา
ในเวลาเปลี่ยนของเรา แปลว่าอะไรล่ะ ในเวลาเปลี่ยนอย่าง
เป็นของเรา
ไม่ยั้งของเรา
ลูกเราก็คือการ์ตูนนั่นแหละ
คุณนะ เบิ่งการ์ตูนการ์ตูนวันนี้ก็บ่พอนำ